สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง สิลวกผักกะเดา กินกับลาบกับป่น ผักกะเดาพี่น้อง มาดูผักกะเดา ผักกะเดาออกดอกแล้วเด้ ผักกะเดา ผักกะเดา อันนี้มันสิออกนอกฤดูแหน่จักหน่อย ผู้ใดมักผักกะเดาแหน่พี่น้องมาเอาไปกินเด้อ กำลังออกดอก กำลังงามพี่น้อง ลวกกินกับลาบกับป่น กินกับหยังก็แซ่บ ว่าแต่ลวก ลวกผักกะเดาค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีผู้มักบ่พี่น้องผักกะเดา กำลังออกดอก เป็นช่อเป็นช่อ เอาไว้นั่นก่อนอันนั้น
เดี๋ยวถิ่มแล้ว
บ่ เดี๋ยวถิ่มจั่งไหน บ่ทันได้เอาเบิดอยู่ เอาไว้หั่นก่อน สิเลือกเอาอยู่ สิเฮ็ดเมนูกินกับลาบ กับผักกะเดากันมื้อนี้ พี่น้องมาเอาไปกินซอยกันเด้อ กินกับหยังก็แซ่บ ของอีสาน ของมักผู้เฒ่า ของมักซุคน ผู้มักผักกะเดา มันบ่ขมดอกพี่น้อง พอดี แซ่บเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เอาผักกะเดาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ กินกับป่นกับลาบ ได้เบิดซุอย่าง น้ำจิ้ม น้ำแจ่ว จิ้มแจ่วก็ได้ อร่อย น้ำจิ้มอร่อยค่ะ มีแต่ช่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เอาบ่พี่น้องมากินกับหยังก็ได้ ว่าแต่ลวกผักกะเดาค่ะ ผักกะเดาแซ่บค่ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ